คือวันนี้เราก็จะทำ pecan cereal cookie นะคะ อันนี้คือส่วนประกอบที่เราจะใช้ทำนะคะ อันนี้ก็เอาใส่ไข่แล้วก็ตีไข่นะคะ อันนี้ก็จะเติมน้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ตีเข้ากับ ไข่นะคะ อันนี้ก็จะใส่น้ำตาลอ้อยลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ทีนี้ก็ใส่เนยลงไป ตีให้เข้ากันนะคะ นี่ก็เติมกลิ่นวานิลลาลงไปนะคะ วานิลลาลงไปแล้วก็ เติมเกลือลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ คนให้เข้ากัน อันนี้ก็เติมผงโซดาลงไปนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆเติมแป้งลงไปแล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้ก็ คนตีกันจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะแป้ง นี้เราก็ใส่ ซีเรียลลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆใส่ลงไป ผสมให้เข้ากัน อันนี้ก็เป็นส่วนผสมของคุกกี้ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาไป ใส่ในถาดอบนะคะ อันนี้ก็เป็น คุกกี้ที่ใส่ถาดที่จะ นำไปอบนะคะ ก่อนก่อนอบเราจะใส่ pecan on บน แต่ละอัน เดี๋ยวนะ ใส่ข้างบนของคุกกี้แต่ละอันนะคะ อันนี้ก็เป็น pecan cereal cookie ที่ พร้อมที่จะอบแล้วนะคะ นี่เป็นคุกกี้ที่อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ